มาครับ เราได้ของไปแล้วเราจะไปฝากกับเพื่อนของแม่ ไอ้อ้วนน้อย ไปเลย
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ไปแล้วนะ
แม่ระวังลื่น
ไปกันครับ
5 ทุ่ม
เดี๋ยวเข้านี่ก่อน ไป ลึกลับซับซ้อนบ้านเพื่อนแม่อยู่ในป่า ไป
ไม่กิน
อู้เข้ามาแล้วอู้ทางแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงฮะ บ่
เนี่ยเอา
เอาอยู่บ่ เห็นป้าเจ้าว่าเจ้าอยากได้
จะตำเลย
บ่เอา เดี๋ยวลูกเดี๋ยวดู เฮ้ยแบ่งกันกินปูปลายังมากินน้ำกันนะอ้วนถือพูถุงนึง
เอ้าไหนบอกว่าถุงเดียว
มัน อันนี้สองถุงรถ
ไปซื้ออยู่ตลาดนัดมาเมื่อกี้
ไปซื้อเลย จักบาท
20 บาท
3 บาทลายซ้ำใด
ขอบคุณค่ะ ประมาณสำนีแหละลุง
บ่เอาเนี่ยเอาไปอีก
ประมาณสำนี ขอบคุณได้หลายเด้อเอายังคือให้หลายแท้
อันนึงไหน มันมีหลาย
บอ
เอามาแบ่งกัน
โอเคเฮาสิมาให้แม่เฮามาให้ย่า
ไป
ขอบคุณค่ะ
จ้า ไปก่อน
มันเนาะ
ตลาดเขาขายตลาดเหรอสนีบ่20 บาทบ่
แม่สำนี20 บาท
โอ้ก็ขายได้ซื้อเนาะ
ได้ไหนตลาดนัดหัน
อย่ามันเฮาแบ่งกันกินดอก
โอเคขอบคุณค่ะ
จ้า
จ้า เด็กก็ยังเห็นเด้
บ่เคยเห็นป้าเจ้าเฮ็ดมันบ่หรือว่าเจ้าเห็น
เห็นป่าเด็กก็เบิ่งในโทรศัพท์นำ เขาได้กำลังตำ
มีเครื่องปั่นอยู่บ่
<laughs> บ่มี
ตำก็ได้ตำก็คักอยู่เลย
ตำเอาเด็กๆเอา ขอบคุณหลายๆ
แช่น้ำ โอ้ได้ลายมือเติบด้วยหั่นเนี่ย
เฮาสิตำแล้วเฮาสิอัดน้ำมันใส่ตู้ได้เด้
โอ้ยขึ้นรถ
อุ้ยนกบินด้วยว้าว
มาบ้อง
ตรงนี้แหละอุดมสมบูรณ์นะ
นี่
อุ้ยมีที่นั่งข้างล่างด้วย
หลบขี่ม้าบ้องได้
อุ้ย
นี่บันไดแต่ง
โอ้บันไดโคตรเท่ เอาสีเขียว
ตะกะ
ซีเค
ไปเหรอ
ซื้อของกันครับทุกท่าน นี่หลังจากที่เรา เอา
นม
อะไรนะดอกดินไปให้เพื่อนแม่ ก็พาเด็กๆมาซื้อของนะครับ นี่เด็กๆจะกินขนมปลัง
โซนนี้เหรอ โซนไหน เออเนาะในโซนนะโซนวุ้นมะพร้าว นี่
นม
เอาตัวไหนตัวไหนตัวนี้
โอ้ เยอะไปเปล่า
มันเยอะนึงกิน3 วันหมดเลยเนี่ย
ไหน เหรอ ตัวนี้เกือบ30 บาทเนาะตัวนี้60 บาทไม่อ่านดูดิมันตัวไหนมันปริมาณเท่าไหร่ นี่การซื้อของเราต้องเทียบปริมาณว่า ก็
380
ตัวเนี้ยเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ปริมาณ
ตัวนี้ 80
961
961ก็มี700 726 52 บาท 65 บาทมันก็เท่าๆกันนะลูกเห็นไหมเฉลี่ยแล้วเราเอาเป็นกระปุกดีกว่า
เพราะฉะนั้นเราเอาแบบไหน
ไม่ชอบตัวไหนก็เอาเลยยี่ห้อไหนก็ได้เอาเลย
เอามะลิ มะลิ2กระป๋อง กินกันทีเดียว3 วันไปเลย
ไป
ต่อไปขนมปัง ว่าไปไหนก็ดีเลยขนมปัง
ซื้อของพ่อด้วย
กาแฟ
คาเฟ่ นี่เอาตัวนี้สีแดง
เนี่ยตัวนี้ยังไม่แถมเอ็มร้อยเลย
แมว มันไม่อยากกิน M100
เดี๋ยวดิ
ดูแล้วซีดสัส
ไหนอีกช่องไหนมาเดินต่อไป
มันมากไป บ้า
อย่ายอมแพ้ทาคิชิ โซนไหนนี่ขนมปัง
ไม่รู้
<laughs> เดินกันไปเรื่อยๆไม่ค่อยได้เข้ามานะครับก็เลยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน อ้าวไอ้อ้วนนะ
ขนมเยอะ
อ้วนหายแล้ว
ไม่มีแล้วนี่
ไม่มีอะเดินกลับ
โซนนี้ โซนอาหารหมา
ไปเดินกลับไป
กินได้จุใจ
เอาแผ่นใหญ่ดีกว่า
กินทีเดียวหากแตกหากแตกเอาไป2ตัวเลย พ่อ เดี๋ยวมันหักหมด
เยอะเกิน ไปได้ละครบแล้ว
แล้วก็ FNM เฮ้ยพ่อ
สินค้าโปรโมชั่น1แถม1เฮ้ย
เฮ้ยพ่อ
ว้าว
เฮ้ยอันนี้อร่อยตัวนี้
ไม่เอาหรอกไป แค่นี้ละ
21 บาทเอง
21 บาทละ ไม่เองหรอกแค่นี้แหละในอ้วนอ่ะ
เอ้า มันหลงทางแล้ว
เอ้า
จริง
จริงเหรอ
มันหลงทาง
เดินคนละล็อกนี่ทั้งนั้นอ่ะ เอ้า กัปตัน กัปตัน บูเดินไปทางนู้นนี่เจอยัง เดินเล่นกันไปเดินเล่นกันมาหากันไม่เจอ เจอไหมนี่ เอ้า ทางไหนล่ะวะนี่ เจอไหมนี่ ฮะ
มันมาหาของเล่น
โอ้ไปคนเดียวไอ้นี่ นี่โอ้ไปทำไมคนเดียวอ่ะบอกไปตามกันสิครับ เดี๋ยวถ้าไปห้างใหญ่ๆนี่หลงเลยนะเนี่ยเข้าใจไหม
เออ อันนี้ห้างน้อยๆเอง
อย่าทำแบบนี้อีกลูก จะมาดูอะไรของเล่นตรงนี้เรา โอ้ยตกอกตกใจ มากลับดีกว่าทั้งนั้นอ่ะ กลับแล้วครับ
อืม
จ่ายเงินก่อน
ได้